นักผจญภัยทะลักพิชิตสันหนอกวัวไม่เว้นวันหยุดท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายมองเห็นทิวทัศน์รอบทิศสามร้อยหกสิบองศาส่วนสองสามีภรรยาชาวสุราษฎร์ตะลุยเที่ยวบ้านอีต่องตำบลปิล็อกสุดประทับใจแต่ขอไปฟิตร่างกายและจะกลับมาใหม่หวังพิชิตสันหนอกวัววันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอภิสิทธิ์สมบัติมาศหรือหัวหน้าเบิ้มหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมเปิดเผยว่าด้วยอุทยานแห่งชาติเขาแหลมมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงดงามโดดเด่นเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวหลายแห่ง โดยเฉพาะบริเวณป่าเขาเขียวเขาใหญ่หมู่ที่สี่ตำบลปลังเพลอำเภอสังขละบุรีซึ่งลักษณะของเขาคล้ายหนอกวัวจึงเป็นที่มาของคำว่าสันหนอกวัวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันสันหนอกวัวเป็นเส้นทางเดินเพื่อศึกษาธรรมชาติที่มีความท้าทายมีระยะทาง เก้า กิโลเมตรเป็นยอดเขาสูงสุดอันดับหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีระดับความสูงที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งอุทยานแห่งชาติเขาแหลมประกาศให้นักท่องเที่ยวได้เข้าเที่ยวชมและศึกษาธรรมชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้นักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปได้สัมผัสและศึกษาธรรมชาติได้โดยตรงและเพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองและดูแลรักษาอุทยานแห่งชาติไม่ให้เกิดความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติสามารถควบคุมดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแก่นักท่องเที่ยวรวมถึงอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่ในขีดความสามารถในการรองรับได้อุทยานแห่งชาติจึงจำกัดปริมาณนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปวันละไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนหรือประมาณ สิบห้า กลุ่มกลุ่มละ เจ็ด คนโดยมีค่าใช้จ่ายสำหรับทริปพิชิตสันหนอกวัวกลุ่มละ หกพัน บาทเมื่อนำไปเฉลี่ยการจะตกกลุ่มละประมาณ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด บาทถือว่าไม่แพงสำหรับเขาสันหนอกวัวเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่มีระยะทางเดินเท้า เก้า กิโลเมตรใช้เวลาเดินประมาณ หก ชั่วโมงตลอดเส้นทางจะได้พบกับความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าที่มีความหลากหลายรวมถึงสัตว์ป่านานาชนิด ไฮไลท์คือจุดชมวิวบนยอดเขานั้นสามารถมองเห็นวิวธรรมชาติของผืนป่ารวมทั้งบรรยากาศเมฆหมอกที่ปกคลุมทิวเขาและมองเห็นทะเลสาบเขื่อนวชิราลงกรณ์ได้ สามร้อยหกสิบ องศาท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายช่วงเช้าและเย็นจะได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและลง เมฆบนท้องฟ้าจะเปล่งประกายเป็นสีเหลืองทองส่วนในช่วงกลางคืนจะมองเห็นดวงดาวที่เปล่งประกายเต็มท้องฟ้าจะเป็นภาพที่สวยงามทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเพราะเฉพาะวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันหยุดก็มีจำนวนมากแล้วนายอภิสิทธิ์สมบัติมาศหัวหน้าเบิ้มกล่าวว่า หลังจากจบทริปพิชิตสันหนอกวัว หากนักท่องเที่ยวยังพอมีเวลา พอสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวชมบรรยากาศความสวยงามของสะพานไม้อุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญ รวมทั้งล่องเรือไปชมโบสถ์จมน้ำ หรือเมืองบาดาล วัดวังวิเวการามเก่า รวมทั้งไปชมโบสถ์ของวัดสมเด็จที่ตั้งอยู่เชิงเขา ริมทะเลสาบเขื่อนวชิราลงกรณ์ ภายในมีพระพุทธรูปที่เก่าแก่ดูศักดิ์สิทธิ์และสวยงามไปอีกแบบ ขากลับแวะพักผ่อนคลายความง่วงนอนจากการขับรถ ด้วยการเที่ยวชมความสวยงามของน้ำตกเกริงกระเวีย ตั้งอยู่ริมถนน สามสองสาม สังขละบุรี ทองผาภูมิ หมู่ที่สี่ ตำบลปลังเพล อำเภอสังขละบุรี ซึ่งอุทยานแห่งชาติเขาแหลมได้จัดเตรียมสถานที่จอดรถเอาไว้อย่างสะดวกสบาย ภายในมีร้านสวัสดิการจำหน่ายอาหารของที่ระลึกและกาแฟคอยบริการอีกด้วย ด้านคุณสมัทกร หรือพี่นก และคุณจันจิรา หรือพี่หญิง สะศรี สองสามีภรรยา ที่มาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกันกล่าวว่าครอบครัวของเราอยู่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประกอบธุรกิจหมู่บ้านจัดสรร ชื่อโครงการบ้านจันจีราวิลเลจ สำหรับจังหวัดกาญจนบุรีเปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังที่สองของครอบครัวเรา เพราะสมัยเป็นเด็กเคยเรียนหนังสืออยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีมาก่อน ก่อนที่จะกลับไปอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถึงแม้ว่าจังหวัดสุราษฎร์จะอยู่ห่างจากกาญจนบุรีไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตร ซึ่งต้องใช้เวลาในการเดินทาง แปดถึงเก้า ชั่วโมง แต่ไม่ใช่อุปสรรคของเรา เพราะทุกปีครอบครัวของเราจะเดินทางมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ที่ครอบครัวเรานับถืออยู่เป็นประจำ แต่ที่ผ่านมาไม่ได้เดินทางไปท่องเที่ยวตามธรรมชาติมากนัก มาในครั้งนี้จึงมีความตั้งใจว่าจะไปเที่ยวพักผ่อนและชมบรรยากาศของบ้านอีต่องตำบลปีล็อก อำเภอทองผาภูมิ ซึ่งการเดินทางนั้นไม่ง่ายเลย เพราะต้องขึ้นและลงภูเขาที่สูงชันสองข้างทางเป็นหน้าผา และมีโค้งที่แตกต่างกันไปมากถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้ง ซึ่งถือว่าเป็นความท้าทายของคนขับรถทุกชนิดเป็นอย่างมาก แต่ความท้าทายนั้นเต็มไปด้วยอากาศที่เย็นสบาย สองฟากฝั่งร่มรื่นไปด้วยป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก การที่ได้มาเที่ยวชมบรรยากาศ และนอนพักผ่อนที่บ้านอีต่องถือว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมาก และนอกจากนี้เรายังได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อน ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม อำเภอสังขละบุรี ด้วยการนั่งเรือไปชมความสวยงามของโบสถ์จมน้ำ รวมทั้งสะพานไม้อุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญ ก่อนที่จะกลับมานอนพักผ่อนที่จุดชมวิวป้อมปี เมื่อตื่นเช้ามาก็พบบรรดากลุ่มนักท่องเที่ยวที่แต่งตัวอย่างรัดกุม จากการสอบถามก็ทราบว่าทุกคนเดินทางมาเพื่อพิชิตสันหนอกวัวระยะทาง เก้า กิโลเมตร จากที่ได้ดูพบว่าทุกคนต่างก็มีร่างกายที่แข็งแรง ดังนั้นตนกับภรรยาจึงต้องการที่จะกลับมาพิชิตสันหนอกวัวให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่จะขอกลับไปฟิตร่างกายให้แข็งแรงกว่านี้ก่อน แล้วเราจะกลับมาพิชิตสันหนอกวัวให้ได้
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
สุราษฎร์ธานีครับ
ตั้งใจจะมาเที่ยวเมืองกาญ เราจะมาทุกปีนะคะ และอยากจะมาเที่ยวบ้านอีต่อง เพราะว่าได้ข่าวว่าบรรยากาศดีอากาศเย็นสบาย
ฮะก็ อืม ก็ขอขอเชิญชวนนะฮะหมายถึงว่าคนที่อยากจะมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้ก็โอเคอากาศจะเริ่มเริ่มเย็นแล้วเริ่ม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 สัมผัสไอหนาวแล้ว
เย็น
ก็ขอแนะนำบ้านอ่าอีต่องอ่าปีล็อกจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะแล้วก็อาหารการกินหรือว่าที่พักก็ราคาไม่แพงฮะ
มาจากในตัวเมืองใช่ไหมคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้ง โค้งเหวนะคะ มันจะไม่เหมือนโค้งที่ว่าเราไปจังหวัดแม่ฮ่องสอน คนละแบบคนละ feel เลยค่ะ ความลึกความน่ากลัวอะไรอย่างนี้มันก็ไม่เหมือนกัน แต่ก็การเดินทางก็สะดวกนะ
สะดวกสะดวกฮะถ้าไม่ประมาทถ้าไม่ประมาทอย่างเดียวก็
ค่ะ อย่าประมาทอย่างเดียว
ก็ถึงที่พัก